ขอกราบสบายดีและสวัสดีเด้อเพื่อนพี่น้องเบิดสุขุสุคน บ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวหรือพี่น้องทางฝั่งไทยหรือต่างประเทศก็ยินดีเบิดสุขุสุคน เข้าสู่ช่องของสาวลัดดาคือเก่าเนาะ โดยกับมื้อนี้กับสาวลัดดาก็อยู่เฮือนพ่อแม่พี่น้องอะเนาะ ก็คือสภาพแบบนี้ก็สิเป็นเฮือนครัวเนาะ โดยกับมื้อนี้กับสาวลัดดาก็สิมาเมี้ยนหม่องขี้ตะไคเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็คือหม่องเตาเฮาจูไฟนึ่งข้าวนี่แหละเนาะ โดยก็เมื่อคืนนี่ฝนตกแฮงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวลัดดาก็บ่ได้ลุกมาเบิ่ง พอดีน้ำท่วม <laughs> สาวลัดดาบ่ได้ลุกมาเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็คือน้ำที่ท่วมตรงนี้ โดยกะสาวลัดดาก็มาแต่นอนพ่อแม่พี่น้อง ก็เนาะ ก็เลยบ่ได้ลุกมาหั้นนะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็สาวลัดดาก็สิเอาสายยางมาฉีดน้ำบ่อนเตาถ่านเฮา เฮาอยู่บ้านนอกเฮาดังเตาถ่านเนาะพ่อพี่น้องเนาะ โดยกะเฮือนครัวกะสิฮกรุกรังคือเฮือนหนูนี่พ่อแม่พี่น้องเนาะ <laughs> เพราะว่าสาวลัดดาก็บ่ได้ค่อยมีเวลาเอามาไว้เนาะ เพราะว่ามันหลายคนเฮ็ดคนเก็บ บัดนี้สาวลัดดาก็เก็บไว้ ก็เพิ่นก็สิเอาออกมาอีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คือโดย กับมื้อนี้ก็สาวลัดดาก็อยู่เฮือนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือฝนสิตกแฮงอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ดินๆ อยู่นะตอนนี้ก็พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศเป็นตานอนเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> นอนห่มผ้า โอเคพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสาวลัดดาก็สิเก็บกวาดตรงนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สิฮกรุกรังแหน่สักหน่อยพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งน้ำท่วมเมื่อคืนนี้มันมาเป็นสายเลยเนาะ มันมาแต่บ่อนพุ้นพ่อแม่พี่น้อง ต้นกกเสาทางนั้นเนาะ เฮือนครัวกะ <laughs> สาวลัดดาก็สิขอโตเก็บกวาดตรงนี้ แล้วก็เอาสายน้ำมาฉีดพ่อแม่พี่น้อง ก็คือมันเปื้อนแฮงเนาะแถวนี้เนาะ ก็คือน้ำถ่านเฮาดังเตาถ่านแบบซี้ บ้านนอกเฮาสิมีเตาถ่านแบบซี้ มันกะเวลาฝนตกฟ้าลงเฮากะดังกะ ถ้าน้ำท่วมกะมันกะนั่นสำบายอยู่พ่อพี่น้องเนาะ โดยกะเฮาบ่ได้ดังฟืนเนาะ โดยกะโอเคพ่อพี่น้อง เดี๋ยวสาวลัดดาก็สิขอโตก่อนพ่อพี่น้องเนาะ สาวลัดดาจะเอาสายยางมาฉีดตรงนี้ก่อนเนาะ โอเค กะโอเคพ่อพี่น้อง สาวลัดดาก็เอาสายยางมาเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็คือฉีดบ่อนนี้ลงเนาะพี่น้อง โดยคือมันเปื้อนแฮงอะเนาะ สาวลัดดาก็สิล้างตรงนี้ เพราะว่ามันดำหมดพ่อพี่น้อง หนูควัดเพื่อนพี่น้องเลยเนาะ โดย กะโอเคเพื่อนพี่น้องเลย เดี๋ยวสาวลัดดาก็จะขอโตเมียนเฮือนก่อนเนาะ โดยสาวลัดดาก็จะขอโตลาพี่ลาน้องไปก่อนเพื่อนพี่น้องเลยเนาะ โดย กะสาวลัดดาก็สิกวาดตรงนี้เดี๋ยวเพื่อนพี่น้องก็คือสิแล้วเนาะ ก็สิเอาเตาถ่านมาตั้งไว้คือเก่ามันเพื่อนพี่น้องเลย แต่ก็ต้องสิหาที่ดองเนาะ โดยมื้อนี้ก็สาวลัดดาก็จะขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะ โดย <laughs> ก็ไว้เจอกันโอกาสหน้าเพื่อนพี่น้อง มื้อนี้ก็ทักทายคือเก่าเนาะ เพราะว่าบรรยากาศช่วงประมาณอยู่ 8 โมงหรือ 9 โมงเพื่อนพี่น้องเนาะ โดยตอนนี้ก็สิฝนก็สิตกแหน่จักหน่อยเนาะ ก็บรรยากาศเย็นเย็นเพื่อนพี่น้อง โดย ก็โอเคเพื่อนพี่น้องกับน้องสาวลัดดาก็จะขอกราบคำว่าสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวหรือพี่น้องฝั่งไทยหรือต่างประเทศก็ยินดีเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ โดยมื้อนี้ก็สาวลัดดาก็จะขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อน ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี